สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ มาเล่นกัน เอาเป็นความรักของสถานะที่มีคนคุยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดเป็นความรู้สึกของเรากับของเขา ถ้ารู้สึกว่ามันตรง ก็มีแนวโน้มว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคำทำนายของคุณก็ได้ นะคะ มาลองเปิดดู ขอความรู้สึกของเราที่มีกับเขาในตอนนี้หน่อย เป็น Three of Cups นะคะ กับ Queen of Pentacles ความรู้สึกของเราที่มีกับเขาเนี่ย บางคนอาจจะได้คุยกับคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะ เป็นคนที่อาจจะไปสังสรรค์ปาร์ตี้หรือไป hang out อะไรกันแบบเนี้ย อยู่ด้วยกันมาก่อนอยู่แล้วก็ได้ นะคะ มันก็เลยเหมือนมันเป็น Queen of Pentacles มันเป็นไพ่ที่อาจจะมีการที่ต้อง คิด ดูหลายๆด้าน คิดใช้เวลานานนิดหนึ่งในการที่จะแบบพิจารณาว่าคนเนี้ย จะคบดีไหมหรือจะอะไรดีไหมประมาณนี้นะคะ ซึ่งสามถ้วยเนี่ยบางทีมันอาจจะหมายถึง มีความคิดที่ สมมติเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบติดเพื่อนหรือว่าชอบไป เที่ยวชอบไป มีสังคมอะไรของเขาอะแล้วเราก็เลยคิดว่า คนนี้จะมั่นคงได้ไหม คนนี้จะ โอกาสอะมันจะคือมันจะคุ้มหรือเปล่าที่เราแบบจะให้ใจเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันเหมือนเราคิดค่อนข้างเยอะมากกับความสัมพันธ์นี้ คือแต่ก็เหมือนไม่ไม่ได้รีบร้อนนะ คืออาจจะเป็นฟีลเพื่อนหรือเป็น ความรู้สึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในในความรู้สึกเราอะนะ อาจจะ เอองั้นก็คุยแบบเนี้ยไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ เราก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ คนที่เข้ามาฟังเนี่ยอาจจะอายุ สามสิบ อัพขึ้นไปแล้วก็ได้นะ นะคะ แล้วรู้สึกว่า ก็อยากใช้เวลาในการดูคนคนนี้นานๆ ไม่ไม่ได้รีบร้อน เหมือนอาจจะเป็นช่วงที่เอออยากหาความสุขใส่ตัวเองอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ มันก็เลยแบบไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้นะคะ ในความรู้สึกเรานะ งั้นเดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา อันนี้เดี๋ยวจะดูให้ด้วยนะคะว่ากับคนนี้มีโอกาสได้คบไหม Five of Pentacles กับ The Hermit ทำไมมันดูเงียบมากเลย นิ่งเงียบมาก ความรู้สึกเขา ที่มีกับเรา ไม่แน่อาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกมีปัญหาเข้ามาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเลยไปใช้เวลาส่วนตัวของเราไปอยู่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้อยู่ก็ได้ ทำให้เขารู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า อาจจะ ตอนนี้ดูเงียบๆอ่ะ ดู ไม่ได้คุยกันหลายวันแล้วก็ได้นะคะ สำหรับบางคน มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบนิ่งมากช่วงนี้ เป็นความรู้สึกเขา บางทีบางช่วงเวลาเขาก็อยากมีเวลาส่วนตัว มี โลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ The Hermit เป็นไพ่ที่แบบชอบความเงียบสงบ แล้วก็แต่บางเวลาถ้าเขารู้สึกเหงาเขาก็อยากคุยกับเราอะ อืม <laughs> นะคะ แต่คือ คนนี้จริงๆถ้าความรู้สึกเขาอะเหมือน ถ้าจะรักใครจะชอบใครก็จะต้องดูให้ละเอียดเหมือนกัน เหมือนกับความคิดเราเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้ว่าด้วยความที่มันขึ้นห้าเหรียญเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือประเด็นอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่านะคะ ที่รู้สึกว่ามันมันเหนื่อยจังเลย มันเปลี่ยนยากหรือมันจูนกันยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นทำนองนี้ได้ด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้มันเลยเงียบๆหายๆกันไปหรือเปล่านะคะ อืม แล้วขอดูสิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ Ten of Cups Four Pentacles Eight of Pentacles แล้วก็เป็น The Death เนี่ย อืม The Death เป็นการเปลี่ยนแปลงอะ ซึ่งในที่เนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนก็จะต้องดูสถานการณ์เรากับเขาว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ หรือมันแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าดีขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันมีการแบบ รู้สึกว่าเจอปัญหาเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ย โอกาสที่จะไม่ได้คุยกันต่อก็มีสูงเลยทีเดียวอะ แต่จริงๆมันมันเอนไปทางที่ไม่ได้คุยต่อนะ อืม เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มอีกสักใบแล้วกันว่า ขยาย The Death นะคะว่ามันจะ ได้ไปต่อไหมเนี่ย เนี่ย King of Swords อะ มันก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างปิดกั้น แล้วก็สี่เหรียญมันก็เป็นไพ่ที่บล็อกการสื่อสารหรือไม่ได้คุย บล็อกทุกช่องทางหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ แล้วก็พยายามเหมือนทำตัวยุ่งๆ ทำ ทำงานของเราหรือเขาก็ทำงานของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ได้มายุ่งกัน ไม่ได้มาคุยสื่อสารกัน นะคะ อืม เพราะฉะนั้นที่บอกว่าจะดูให้โอกาสในการคบอ่ะ งั้นขอเป็นโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกลับมาสานสัมพันธ์กันแล้วกัน ว่ามันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะคะ Queen of Pentacles Knight of Pentacles Three of Cups Eight of Swords จริงๆมันก็ดูยัง ยังไม่ได้ตัดกันไปง่ายๆ บางคนเนี่ย สามถ้วยอ่ะ บางคนเป็นคนที่รู้จักกันมาอยู่แล้วด้วยอ่ะ เป็นคนที่อาจจะต้องเจอกันต้องคุยกันเรื่องการทำงานการทำธุรกิจอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนอาจจะต้องเจอกันอยู่บ่อยๆ หรือต้องเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ มันก็เลย พออยากจะตัดแต่ว่าพอมันเจอกันอีกรอบนึงหรืออะไรเงี้ย มันก็เลยตัดกันยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าถามถึงจะได้คบเลยไหม คือกลับมาสานสัมพันธ์ขนาดนั้นไหม มันยังไม่ได้ขึ้นนะคะ แค่ว่าเรากับเขาว่ามันยังไม่ได้ตัดกันไปง่ายๆ หรือว่ามันยังมีเหตุให้ต้องเจอกันต้องคุยกันอยู่นะคะ มันเป็นเชิงแบบ อย่างเช่นต้องไปทำงานแล้ว มีการไป ไปกินเลี้ยงที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย ก็ได้นะ ที่ต้องเจอกันอยู่อะไรอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วแปดดาบมันก็เป็นไพ่ที่ มันยังไม่ได้ตัดกันไปขนาดนั้น มันยัง move on ไม่ได้ ยังคงยึดติดอยู่กับคนคนนี้ แต่ถ้าถามว่าไปถึง ช่วงที่แบบคบกันไหม มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ อืม จะถอยก็ไม่ได้ จะไปต่อมันก็ไม่ถึงอ่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วช่วงนี้เขาก็รู้สึกเงียบ รู้สึกห่างเหินกับเรามากๆด้วย อาจจะรู้สึกว่าอดีตมัน หรือเกิดขึ้นแบบสะสมมาก็ได้ที่แบบมันน่าจะยากอะความรักครั้งนี้นะคะ แต่เราก็รู้สึกว่านิ่งๆนะ เราก็ เหมือน ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นอารมณ์ที่เครียดเท่าไหร่นะ คือสภาวะ ทางด้านจิตใจอารมณ์เราคือดีอยู่ แต่แค่แค่บางครั้งคิดเยอะวนไปวนมาแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้แสดงออก ไม่ได้แบบคิดหนัก ไม่ได้เครียดหนักจนนอนไม่หลับหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ เรายังคงแบบ สบายๆอยู่ นะคะ ก็หรือเราอาจจะเป็นช่วงที่ อยู่กับเพื่อนเราสนุกสนานเฮฮาอย่างเงี้ย ทำตัวร่าเริงแบบนี้มากกว่านะคะ แต่เขาเหมือนแบบอยู่ใน มุมเงียบๆของเขาอยู่ที่บ้านอยู่ที่หออะไรเงี้ย ไม่ได้ไปไหนเลยอะ มันเหมือนเงียบมาก ช่วงนี้นะคะ อืม แล้วก็ The Hermit ก็เหมือนเป็นไพ่ที่ความรู้สึกเขาอาจจะรอคอยการติดต่อรอคอย ที่จะได้คุยได้เจอกับเราก็ได้นะ อืม นะคะ โอเค ขอคำแนะนำจากไพ่อยากบอกอะไรไหม กับความรักครั้งนี้ Queen of Wands แล้วก็ Seven of Swords เนี่ยมันเป็นความ มันเหมือนมีความลึกลับอยู่นะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มีความลึกลับอาจจะไม่ได้หมายความว่ามีบุคคลอื่นเสมอไปนะ มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ในใจไม่ได้พูดไม่ได้ ให้มันออกมาแสดงออกมาตรงๆอย่างนี้มากกว่านะคะ บางทีการที่เก็บเอาไว้มันก็ ทำให้อีกฝ่ายไม่รู้ความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกันอะ อืม ถ้าเราสามารถที่จะสื่อสารที่จะกระทำอะไรออกมาตรงๆได้มันน่าจะดีขึ้น นะคะ ก็ก็ลองดูสถานการณ์เรา ดีมากน้อยแค่ไหนหาโอกาสพูดคุยอะไรกันได้ไหม ก็ลองดูนะคะ โอเค ขอดูราศีของเราหรือเขาเป็นอะไรได้บ้าง Pisces มีน Taurus พฤษภแล้วก็ Gemini มิถุนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ ถ้าอยากดูส่วนตัวก็ทักไลน์มาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ